เสียงหวีดหวีดวี่วี่ ในหูในหัวดังมานานแล้วต้องพิจารณาอย่างไรต่อครับ
คำว่าพิจารณาคือการสังเกต เสียงนี้ก็จะดังจนถึงวันตายนั่นแหละเสียงดังวีดวีดวีดอยู่ในหู ต่อไปยิ่งจะดังถ้าเข้าไปในห้องคนเดียวนี่ยิ่งดังหนักขึ้นกว่าเดิม นี่เขาเรียกว่า อวัยวะภายในมันทำงานให้เราให้เราเห็นหรือ หรือเรียกว่าแสดงธรรมก็แล้วกันเนาะ อวัยวะภายในมันแสดงธรรมให้เราเห็นเมื่อก่อนมันก็มีแต่เราไม่สังเกตเท่านั้นเอง จิตเรามันส่งออกไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้มันกบเสียงของธรรมไว้ มันมีแต่เสียงของโลกคือความคิด คิดเรื่อยเปื่อยส่งออกไปนู่นไปนี่แหละมันไม่อยู่กับกายมันก็เลยโดนเสียงของโลกนี้กบไว้หมด บางทีก็ได้ยินอยู่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราสังเกต แต่ถ้าคนดูลมจิตมันจะอยู่กับกายได้มากขึ้นเสียงพวกนี้จะชัดเจนมากหัวใจเต้นก็จะได้ยิน เลือดมันสูบฉีดอยู่ภายในก็จะได้ยิน รู้สึกตัว ทั่วพร้อมมากขึ้นมากขึ้นแล้วเลือดมันวิ่งไปตรงไหนลมวิ่งไปตรงไหนไฟเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงดินเป็นยังไงมันจะเห็นแรงกระเพื่อมพวกนี้ชัดเจนมากเลยคือน้ำลายก็รู้ กระพริบตามก็รู้ปั๊บเลยตัวรู้ตัวนี้คือมันรู้เอง หมดหรือยัง
ขอโอกาสกับคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับ
เฮ้
ให้ครูบาช่วยตอบคำคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับเขาบอกว่าหลวงตาบัวสอนว่าโทรศัพท์ ตัวร้ายจะพิฆาตพระเพราะฉะนั้นพระไม่ควรถือมีมือถือครับ
กูก็ไม่ได้ถือนะนี่แต่กูใส่กระเป๋าจิงโจ้เอา <laughs> ฮะมีแต่แม่ชีแหละถือเนาะ มันขึ้นอยู่กับคนใช้หรอกเนาะ จริงไหม หลวงตาท่านไม่ได้ห้ามนะแต่เราไม่ได้ว่าหลวงตามหาบัวนะ แนวคิดของท่านมันก็ถูก นะ เราก็ไม่ได้ลบหลู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะที่เราพูดอยู่นี่นี่หลวงตามหาบัวเราก็ยกไว้เหนือหัวเหมือนเดิม เพราะเราก็เป็นคนที่เคารพหลวงตามหาบัวแต่ เราต้องอยู่ให้มันถูกยุคถูกสมัย ที่จริงแล้วนะมันเป็นคุณเป็นโทษได้หมดเลย ขึ้นอยู่กับคนแต่สำหรับคนใหม่เนี่ย ถามว่ามันเป็นโทษไหมถ้าเราใช้ไม่เป็นก็เป็นโทษเพราะสติเรามันอ่อนกำลังอยู่ อ่า แต่ถ้าเราใช้มันเนี่ย ด้วยสติปัญญามันจะสร้างประโยชน์ให้โลกได้ ทุกวันนี้มันโทรศัพท์นี้มันจำเป็น เกิดประโยชน์ไหมล่ะมาไลฟ์สด คนที่อยู่ประเทศยุโรปอะไรพวกนี้เขาก็สามารถได้ฟังธรรม ได้รู้จักเรื่องการประพฤติปฏิบัติของอานาปานสติสมาธินี่ ได้ทำบุญข้ามทวีปเลยเห็นไหม เกิดประโยชน์ไหมถ้าเราใช้เป็นเหมือนไฟฟ้านี่แหละ เกิดจากอะไรเกิดจากไฟฟ้าไหมแสงสว่างพัดลม แต่ถ้าเรามือไปแหย่ปลั๊กละบันมันดูด เหมือนไฟฟ้านี่แหละโทรศัพท์ใช้ไม่เป็นก็ช็อต ใช้เป็นก็เกิดประโยชน์ หลวงตาท่านจะสอนให้ใช้ ท่านไม่ได้ห้ามแต่ท่านจะสอนวิธีการใช้โทรศัพท์ใช้ยังไงที่มันจะเกิดประโยชน์ ฮะอะไรมันก็เป็นโทษหมดถ้าขาดปัญญา แม้แต่เงินก็เป็นโทษถ้าขาดปัญญานะ ปัญญามีอยู่สองระดับปัญญาขั้นวิมุตติกับปัญญาขั้นสมมุติ ถ้าปัญญาขั้นสมมุติก็ต้องระมัดระวังก่อน ฮะ แม้แต่ไม่มีโทรศัพท์มันก็ คนก็ทำชั่วอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ จริงไหม มันก็ทุกยุคทุกสมัย เมื่อก่อนมีโทรทัศน์โทรศัพท์ยังไม่มีคนมันก็ทำชั่วอยู่เหมือนเดิม เมื่อก่อนไม่มีพัดลมคนมันก็ยังชั่วอยู่เหมือนเดิม อ่ามีโทรศัพท์แล้วคนก็ไม่ได้ว่ามันจะ อะไร คนดีก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่คนชั่วก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่ มีนักบวชเพิ่มขึ้น มันก็ เหมือนเดิมบางทีถ้าบวชมาแล้วไม่ประพฤติปฏิบัตินี่เห็นไหม อย่าไปโทษโทรศัพท์เลยเนาะพวกเราโทษตัวเราเองดีกว่า อย่าไปโทษรถ อย่าไปโทษเงิน อันนั้นคือเหตุปัจจัยภายนอก แต่ที่เราพูดนี่เราไม่ได้ค้านคำที่หลวงตามหาบัวท่านว่านะ คนใช้ไม่เป็นมันก็มีเหมือนกัน ใช้ไม่เป็นก็จะโทรไปหาคนนู้นคนนี้แหละ โทรไปหา สีกงสีกาโทรไปหา อะไรมั่งล่ะแม่ชีก็อาจจะโทรไปหาอดีตผัวอดีตเมียก็ว่าไปเนาะ เออพระเพื่ออะไรพวกนี้นี่ ก็อาจจะโทรไปหาผู้แสกผู้สาวก็ได้เนาะ อันนั้นก็กรรมใครกรรมมันก็แล้วกันเนาะมันก็เป็นตัวคัดกรองได้ดีเหมือนกันนะแต่ทำไมล่ะหลวงตาท่านไม่ห้าม ท่านไม่ได้ห้ามว่าไม่ให้ใช้โทรศัพท์แต่ทำไมพระวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แม่ชีในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเลย แสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับโทรศัพท์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางวัดนี่ห้ามใช้โทรศัพท์พระมีอยู่สามรูปก็มีบาง <laughs> แปลกเลยเนาะ ห้ามใช้โทรศัพท์แต่พระมีอยู่สามรูปอย่างเงี้ย ห้ามใช้เงินอย่างนี้พระมีอยู่สามรูป แม่ชีมีอยู่หนึ่งรูปอย่างเงี้ยหนึ่งคนอย่างเงี้ย พอได้อุ่นข้าวให้พระกิน เออ นี่ไม่ดีบางวัดมีอยู่รูปเดียวห้ามกินกาแฟห้ามเคี้ยวหมากห้ามสูบบุหรี่ ห้ามใช้โทรศัพท์ เออห้ามใช้เงิน ห้ามไปหมดทุกอย่างเลยเอาไปเอามาไม่มีใครอยู่ด้วยได้เลยบัน เออ เพราะอะไรล่ะเพราะมี มีกฎมันก็ฝ่าฝืนกัน พอฝ่าฝืนก็มีคนผิดทันทีเลย มึงผิดมึงออกไปประสัน เอาคนนี้มาเอาอีกแล้วผิดอีกแล้วมึงออกไปประสัน ดีไม่ดีตัวเองอาจจะไปแอบเล่นก็ได้นะบางคนนะ ไปตั้งกฎไว้แล้วตัวเองไปแอบเล่นก็มี <laughs> ฮะเนาะ เอออย่าไปโทษโทรศัพท์เลย แต่ ออกตัวไว้ก่อนนะสิ่งที่หลวงตามหาบัวท่านพูด มหาบัวท่านพูดนั้นก็ มันก็จริงอยู่ สิ่งที่ท่านพูดนั่นนะ มันก็เป็นโทษเป็นภัยจริงถ้าใช้ไม่เป็นเนาะขอสาธุการ